ผม Nat Thailand อีกแล้ววันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเสียภาษีนี่ก็ต้นปีเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ที่บอกพศไม่ใช่เลยนะ กลัวว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของรายละเอียดของภาษีเนาะ เพราะภาษีเราก็เอ่อมันผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งอีก ห้า ปี หก ปีอาจจะมีเปลี่ยนแปลงกันได้นะครับ ก็ก่อนเข้าสู่เนื้อหาครับฝาก Subscribe ช่อง Nat Thailand ด้วย แล้วก็ถ้า มีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอหรือนะครับ ติดตามที่เพจ Nat Thailand แล้วก็ inbox เข้ามาเดี๋ยวจะเข้าไปตอบนะครับ
ในการเสียภาษีนะครับ เราก็ต้องรวบรวมอะไรบ้างนะครับ ก็คือเรื่องของถ้าเป็นพนักงานบริษัทนะ ก็จะมีที่เขาเรียกว่า ห้าสิบ ทวิ แล้วก็รวบรวมเอกสารถ้าเรามีงานฟรีแลนซ์อื่นๆเนี่ยรวมกันเข้ามานะครับ แล้วก็ อีกอันนึงที่เอ่อมันเป็นนโยบายตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเนาะแล้วเนาะเรื่องของเอ่อการซื้อบ้านแล้วก็มาลดหย่อนภาษีก็รวบรวมเข้ามาครับ มันก็จะมีเรทขั้นต่ำอยู่นะครับ เดี๋ยว ทำไปพร้อมๆกับผมเลย ผมได้เตรียมเอกสารบ้านไว้แล้วนี่เห็นไหมสองอันมีกี่หลังก็รวบรวมไว้ครับ เพราะเราได้เสียภาษีทุกบาทลงไปกับของทุกอย่างนะครับ อันนี้จริงๆอยากจะให้มีหลักสูตรตรงเนี้ย ให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยว่าถ้าเอ่อเราเป็นบุคคลที่มีรายได้นะครับ อายุถึงเสียภาษี นะครับ เกณฑ์การภาษีอยู่ที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ แนะนำว่าทุกคนเสียภาษีกันเถิดนะครับ เพื่อที่อะไรเพื่อที่เอาไปพัฒนาบ้านเมืองเรา แล้วก็ถ้าใครใช้ภาษีของเรา เรามีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ อันนี้ผมพูดไว้ก่อนเลยนะ เออ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการเสียภาษีอ่ะ เพื่อไม่ให้รอช้านะครับ การเสียภาษีครับ อ่ะ search Google เลยฮะ ขึ้นมาเลยนี่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี จี โอ ดอท ที เอช หน้าตาก็ประมาณนี้ก็ง่ายครับ simple ผมว่าตอนนี้เขาก็ปรับปรุงเออเรื่องของเอ่อหน้าตาเว็บไซต์แล้ว ผมว่าเออดูดูดูเรียบง่ายดูดูดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ ก็ สมกับเป็นกรมสรรพากรเก็บตังเราไปก็ต้องพัฒนาระบบเขาเรียก system ของตัวเองให้มันดูดีใช้ง่ายนะครับอ่ะเราก็ยื่นภาษีออนไลน์เลย กดโป๊ะ นะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี กรมสรรพากรปรับปรุงนู่นนี่นั่นครับ เป็นเวอร์ชั่นนู่นนี่นั่นอ่ะโอเค เราก็ ปิดไปนะครับ ถ้าเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ ก็ยื่นแบบออนไลน์ได้เลย แต่ถ้ายังไม่เป็นนะสำหรับน้องๆเพิ่งจบใหม่นะครับ แล้วแบบรายได้มันเริ่มเยอะนะครับ ก็มันเข้าเกณฑ์ต้องรีบยื่นนะครับ แต่ถ้ายังไม่เข้าเกณฑ์จริงๆก็ไม่ต้องยื่นก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ แต่แนะนำว่าให้ยื่นดีกว่านะครับ มีเอกสารคู่มือแล้วก็วิดีโอการใช้งานด้วยนะครับ นี่แล้วก็กดลงไปดูปุ๊บว้าเป็น Dropbox ของเอ่อกรมสรรพากรนะฮะ นี่ นะครับ ปึ๊บลองกดเข้าไปดูอันนี้นะครับ ก็เป็น พี ดี เอฟ นะครับ ก็ ดูตามขั้นตอนครับ ไว้ลองไปศึกษากันดูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ดีกว่านะครับ ยื่นแบบออนไลน์กดปุ๊บหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ สวยขึ้นนะ สมัยก่อนดูแบบโบราณโบราณนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ผมมีการบันทึกรหัสไปแล้ว อันใหม่เนี่ยจะมีเอ่อเรื่องของ โอ ที พี ยืนยันตัวตนผ่านมือถือนะฮะ ก็มีทั้งระบุเบอร์มือถือเก่าและเบอร์มือถือใหม่ ผม มีเบอร์เดิมผมก็ใส่ไปแล้วก็กดขอ โอ ที พี นะครับ แล้วนี่เวลาสี่ทุ่มกว่าแล้วก็ยังสามารถยื่นภาษีได้ ผมคิดว่ายื่นได้นะ ระบบมันต้องแบบออโต้แบบ เก็บข้อมูลเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสินะ เพราะเราเสียภาษีเราก็เสีย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เอาจริงๆ ไม่ใช่แค่ภาษีที่เราต้องมายื่นนี่ด้วยนะ ภาษีที่เราเข้า เซเว่นอีเลฟเว่น นะ เขาจะมี อยู่ว่า แวต เท่าไหร่นะครับ เรียกว่า แวต นะฮะ ก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับของทุกๆอย่าง อย่ามาเถียงว่าแบบ เฮ้ย ยังเป็นเด็กเป็นเล็ก ไม่มีเสียภาษีหรอก อืม อันเนี้ย ภาษีทางอ้อมมันได้เยอะกว่าภาษีบุคคลรายได้ธรรมดาอีกนะฮะ เออ คือก็ผู้นำเราโง่ๆเนาะ ก็ปล่อยแม่งไปนะครับ ก็อ่ะยื่น ยื่นแบบกดยื่นแบบไปเลย มีอัปโหลดไฟล์ก็สำหรับเอกสารต่างๆนะ สามารถอัปโหลดเข้าไปได้นะครับ ก็เป็นเอ่อภงดเก้าสิบหรือ เก้าสิบเอ็ด ก็ได้นะครับ ยื่นไป อันนี้ผมเป็นพนักงาน เอกชนใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ มันก็ให้ใส่ Laser ไอ ดี ที่อยู่ด้านหลังของบัตรประชาชน อืม ดูสิ ตรวจสอบสิ ก็ เฮ้ย บันทึกไว้ให้ด้วยนะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ มีเรื่องประกันด้วยนะ ประกันก็เข้ามาในนี้ ถือว่าดีนะครับ เริ่มการยื่นแบบ ผมบิดามารดา นะครับ ก็ เอ่อ เป็นข้าราชการบำนาญก็ไม่สามารถที่จะลดหย่อนได้ แล้วก็ถ้าใครมีบุตรนะ มีลูก ลดได้ สามหมื่น คุ้มไหม แล้วก็กดดูซิประกัน ถ้าใครมีประกันมันก็จะเข้าระบบภาษีเลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปยื่นอะไรเพิ่มเติมละ มีประกันนะครับ กองทุนเงินออม โอ้ ออโต้เข้ามาเลยนะ แต่ว่าดอกเบี้ยบ้านเดี๋ยวมันต้องยื่นเข้าไปนะครับ เมื่อกี้กดตกลงไปแล้วนะครับ ก็เมื่อเราเข้ามาในหน้านี้เนาะ กรอกภาษีแล้วเราเป็นบุคคลที่ เอ่อ แต่งงานร่วมชีวิตร่วมกัน แล้วก็ เอ่อ เลือกสถานะที่ดอกจันตรงนี้นะว่าสมรสและอยู่ร่วมกันตลอด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ใส่ชื่อบริษัทไปข้างบนถ้ามีนะ แล้วก็ของผม ลองดูนะ ยื่นแยกทั้งหมดก็คือแยกกันนะครับ เอ่อ เงินได้ของคู่สมรส อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องใส่หรือเปล่านะ แต่รายละเอียดข้างล่างตรงนี้ต้องใส่ให้ครบนะครับ ผมกดถัดไป โอ้โห ก็น่าจะเป็น อันนี้มันจะมีแจ้งเตือนนะฮะ ก็เงินได้มาตรา สี่สิบ แล้วกันนะครับ ก็ลองกดดูนะครับ นะครับ ก็รายได้จากเงินเดือนระบุโป๊ะนะครับ เงินกรณีมีเงินหลายที่ให้รวมเงินได้หักภาษีเป็นอันเดียวนะครับ ให้ใส่เลขผู้จ่ายเงินบริษัทที่จ่ายเงินได้ให้มากที่สุด เมื่อเรารวม เอ่อ รายได้ทั้งหมดนะ ฟรีลงฟรีแลนซ์หาเหวรวมไป เอ่อ กับ เอ่อ รายได้เงินเดือนเสร็จปุ๊บ ภาษีหักหน้าที่จ่ายก็รวมกันเข้าไปครับ รวมทุกเม็ดทุกบาทที่เราโดนหักหน้าที่จ่าย ก็คือหักเพื่อเข้าภาษีนั่นแหละครับ เราสมมติเราจ่ายเงินไป เจ็ดพัน เราก็โดนหักหน้าที่จ่ายเข้าภาษี เราจะไม่ได้เต็มๆนะ แล้วก็ส่วนนี้นะครับ เลขที่ภาษีของบริษัทนะครับ เราก็ copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่เว็บไซต์เนาะ แล้วก็กรอกเข้าไปเลยนะครับ ผมกรอกครบแล้ว เงินได้ทั้งหมด ภาษีทั้งหมด ต่อปีถือว่าหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ ภาษีหนักเหลือเกิน <laughs> เสร็จปุ๊บเนี่ย กดบันทึกโบ๊ะเข้าไปปึ๊บ อ่า มันก็จะคำนวณมาให้หมดนะครับ รายได้จากฟรีแลนซ์ งานอิสระ ก็เรารวมไปแล้วไง ก็ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่ใส่นะ รายได้จากทรัพย์สินการทำธุรกิจ อ่ะไม่ใส่เนี่ยนะ ค่าลิขสิทธิ์ อ๋อ ทางปัญญา เงินได้รับเหมาไม่ใส่นะครับ เงินได้จากอสังหาริมทรัพย์ไม่ใส่นะครับ ก็ถ้ามีก็ใส่ไป เงินได้จากการลงทุน crypto crypto ไม่มีฮะ ขาดทุนป่นปี้ย่อยยับนะครับ อืม มาเสียด้วยกันไหมล่ะ มาภาษีเนี่ย มาเสียด้วยกันไหมล่ะ ถัดไปนะครับ ปึ๊บ ลดหย่อนผู้มีรายได้ อ่ะ มาแล้วครับ หกหมื่น เอ่อ ลดหย่อนบุตร เมื่อกี้ก่อนหน้านี้มันมีแล้วนี่หว่า อ่ะ ระบุ เพิ่มรายการนะครับ ปึ๊บ ก็นี่ ได้สิทธิ์มาแล้วนะครับ กดบันทึกเนี่ย ลดหย่อนบุตรนะฮะ ถ้ามีก็เพิ่มรายการเข้าไปอีกนะครับ ก็รหัสตรงนี้ก็เข้าสู่ฐานภาษีโดยเรียบร้อย เกิดมาปุ๊บ นี่เลยเลขที่ประชาชนเข้าภาษีเรียบร้อยเลย ครบ สิบแปด ปี มีรายได้นู่นนี่นั่น เตรียมตัวไว้นะครับ แต่แรกๆ ปีแรกอาจจะยังไม่ถึงเกณฑ์ก็ไม่ต้องยื่นมันนะครับ อุปการะ ดูแลบิดามารดาไหมอ่ะถ้ามีก็ใส่ไปครับ ก็จะได้ลดหย่อน เบี้ยประกันสุขภาพ บิดามารดามีก็ใส่นะครับ อุปการะเลี้ยงดูผู้พิการหรือคนทุกพลภาพ ถ้ามีก็ใส่ครับ ก็จะมีลดหย่อนตรงนี้ไปให้นะครับ เงินสะสมกองทุนประกันสังคมอ่ามาให้แล้วนะครับเอ่อเบี้ยประกันแบบบำนาญนะครับเอ่อถ้าลงทุนในพวก อาร์ เอ็ม เอฟ ก็สามารถที่จะมาใส่ได้ นี่นี่นี่อันนี้สำคัญเลยนะครับ นี่นี่ดอกเบี้ยบ้านก็ซื้อกี่หลังกี่หลังก็ใส่ไปครับ แล้วก็หัวข้อที่สี่เนี่ย เงินบริจาคสนับสนุนการศึกษาอันนี้ก็มาลดหย่อนได้นะ สถานพยาบาล สภากาชาดไทย อุ้ย มาด้วยเหรอ อยากจะบริจาคจังเลยนะครับ อืม วัคซีนเนี่ย ไม่ได้แย่งเลยเนาะ ก็จะคำนวณออกมาเงินได้ทั้งหมดนะครับ การขอคืนภาษีอุดหนุนพรรคการเมือง อันนี้แล้วแต่เลย ต้องการขอคืนนะครับ ต้องการอุดหนุนพรรคการเมืองก็กดข้างล่างนะ นะครับ อ่ะ ผมลองกดปุ๊บ ชึบ โอ้ มีชื่อพรรคมาให้เลยนะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็พรรคที่เราจะอยากจะให้เนี่ย โอ้โห เข้ามา นี่เลยนะครับ ถ้า ถ้า ถ้าจะบริจาคนะครับ ไม่ได้ชี้นำนะ ไม่ได้พูดด้วย <laughs> ไม่ต้องการครับ กดไป เพราะว่าไม่มีตังค์ยืนยันนะครับ ปึ๊บ ก็จะออกมาตามนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว อืม ได้เงินคืนด้วยนะครับ เพราะว่าจ่ายไปเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้ย มีขอ เอ่อ นำส่งเอกสารพิจารณาคืนภาษี อ่า หน้านี้เราต้องอัปโหลดเอกสารทั้งหมดไปให้เขาด้วยนะ ผมมีหมดแล้วนะครับ ผมก็ทำการอัปโหลดเข้าไปเลยนะครับ